ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวศศิธร หัสดี โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้าชื่อ นางสาวศศิธร หัสดี เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ปัจจุบันอายุ 26 ปี 9 เดือน ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 152 หมู่ 17 ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม เมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2565 ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรภาษาจีน จากหลู่ตง University ชานตง China สำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาจีน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม หน้าที่ด้านการสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ข้าพเจ้าสอนรายวิชาภาษาจีน จำนวน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมภาษาจีนพาเพลิน กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมแนะแนว และครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 รวมทั้งสิ้น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่งานสวัสดิการร้านค้าโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่งานธนาคารโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันพุธ และปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เข้าสอนตรงเวลา ปฏิบัติหน้าที่การสอน และมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด หรืออบายมุขทุกประเภท รวมไปถึงการร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดทุกรูปแบบ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติทางราชการอย่างเคร่งครัด คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดเอาหลักธรรมพรหมวิหารสี่มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์ มีมุทิตายินดีเมื่อศิษย์ประสบความสำเร็จอย่างงอกงาม และมีอุเบกขาวางใจเป็นกลาง ไม่เอารัดเอาเปรียบต่อศิษย์และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ยึดมั่นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ตลอดจนค่านิยมของคนไทย มีจิตอาสาและจิตสาธารณะ อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการเป็นครู เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสมกับการเป็นครู พัฒนางานและตนเองให้ดีอยู่เสมอ รักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ปฏิบัติงานด้านการสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการความพร้อมที่เหมาะสมกับวัยและศักยภาพของผู้เรียน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเข้ารับการอบรมพัฒนาตามหลักสูตร ครูรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง และหลักสูตรครูไทยยุคใหม่เข้าใจการเงิน เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนทางการเงิน ปลูกฝังวินัยในการใช้เงินให้กับนักเรียน ผ่านโครงการออมวันนี้มีใช้วันหน้า ของธนาคารโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ผลิตสื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้ ให้สอดคล้องกับหลักความพอประมาณ การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เห็นคุณค่าความสำคัญของการเป็นครูที่ดี เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนล่วงหน้า มีการจัดเตรียมสื่อการสอน มีความมุมานะและคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูตลอดมา และทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของวิชาชีพครู โดยตระหนักว่าวิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติและจำเป็นต่อสังคม มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือผู้เรียนและเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ ทำหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการตามขั้นตอน โดยการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ เพื่อนำไปจัดทำรายวิชา และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะตรงตามหลักสูตร ออกแบบสื่อการจัดการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลหลังจากที่จัดการเรียนรู้ ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีมาปรับประยุกต์ใช้เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และอำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียน โดยเน้นการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น การกระตุ้นความสนใจและสร้างแรงจูงใจของผู้เรียน เพื่อทำให้ผู้เรียนเปิดรับและเกิดแรงจูงใจต่อบทเรียน นำไปสู่การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดูแลช่วยเหลือติดตามและประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนไซต์ กับเพื่อนร่วมวิชาชีพครู ทั้งในและต่างสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร เพื่อนร่วมวิชาชีพ ในรูปแบบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ที่จะสามารถนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสม การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการประสานกับเพื่อนร่วมงานหลายกลุ่มงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย โดยยึดมั่นการทำงานเป็นทีม เพื่อที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดขององค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ตามขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ จนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และจัดทำรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ต่อผู้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย อาทิเช่น Canva และ Live Worksheet เพื่อสร้างใบความรู้ และการใช้เกม Kahoot เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน และการนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดึงดูดความสนใจและตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี
你给我的一辈子都不仅是恋爱，真正爱的程度就是精神的爱，美好出现不会更改，这命运非要的安排。你是我的一辈子都不仅是恋爱。何苦下来逼我把手轻轻放开，尽快回来，倾听你说，说你还在。